มาสะบายดีพีนอ้ง มาเก็บหอยเด้อ หอยจูบ หอยจูบพี่น้องนี่เด้ เห็นบ่ มันอยู่ตามอันนี้ นี่แหละ หญ้าอันนี้นี่ เฮาไง่ขึ้นไปมันก็สิเห็นโลดเด้อ Pheng ไง่แล้ว ส่วนที่ว่า Pheng ไง่แล้วให้เบิ่งเลยเด้ พี่น้อง นี่มันอยู่จังซี่โลดนี่นะ เฮาไง่ขึ้น ไง่หญ้าอันนี้ออกก็เห็นโลดเป็นหมู่กันอยู่ แต่ว่าหน่วยมันบ่ทันได้ใหญ่ปานใดพี่น้อง แต่ว่า Pheng สิเก็บให้เบิ่ง เห็นบ่นี่นะ แม่นเบิดนี่นะ เฮาไง่หญ้าขึ้นไปก็เห็นโลด มันอยู่ตามหญ้าจังซี่ละพี่น้อง สะออนแต่สิกินนะพี่น้องนะ ง่ายๆ นี่เด้ นี่เด้ Pheng หาให้เบิ่งนี่เด้ หอยจูบ เฮาก็สิเลือกเอาแต่หน่วยมันสิใหญ่ๆ เด้เนาะ หน่วยน้อยหลายเฮาก็สิบ่เอาเนาะ นี่ เอา Pheng สายให้เบิ่งว่า อันนี้อัน นี่ เก็บเอาจังซี่โลดพี่น้อง นี่ คราวเดียวบ่อนหนึ่งนี่เป็นหมู่อยู่พี่น้องนี่นะ เห็นบ่ มาเด้อ มาเก็บซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ เก็บซอยหอยจูบซอย Pheng เด้อ Pheng อยู่อเมริกา อยู่รัฐอันโรดไอแลนด์พี่น้องเอ้ย แต่ชื่อแต่สิกินอาหารอันทะเลนะมันหลาย มีหลาย นี่หน่วยน้อยๆ สิ เฮาสิบ่เอานี่ เห็นบ่ มันน้อยโพด ก็สิเลือกเอาโลดประมาณนี้เนาะ นี่เด้พี่น้อง ประมาณนี้ หลาย เด้อ เบิ่งเด้อ ส่วนที่เฮาได้มา เฮาหามาเด้อ นี่เด้ นี่เด้พี่น้อง หลายอีหลี เก็บเอง เก็บบ่ไหว หลายอันนี้ เอื้อยก็อยู่พุ้น เอื้อยยืนเรื่อยๆๆๆ อยู่ ตามหญ้าจังซี่แหละ เฮาเปิดหญ้าจังซี่ไปแล้วเฮาเห็นโลด เดี๋ยวดิเอาแบ็คแพ็คเด้อ เก็บใส่แบ็คแพ็คเด้อ สิไง่ให้เบิ่งตามหญ้า หญ้าจังซี่แหละพี่น้อง ว่าสิเก็บเอาตามอันนี้ก็บ่หวาดบ่ไหวแล้ว นี่เด้ นี่เด้ ไง่จังซี่ เห็นบ่นี่ บ่ทันไง่ซ้ำนี่เด้ เห็นบ่ สับลาบอยู่นี่ นี่ เป็นไง่ขึ้นมาเห็นแล้ว ไง่ถืกหญ้าสิกิน นี่เด้ สะอาดอยู่เด้อ อยู่ตามโง่นหิน อยู่ตามใบหญ้า นี่ นี่ หน่วยใหญ่อยู่ นี่เด้ เห็นบ่ Pheng ไง่ขึ้นอีกแล้วนี่พี่น้อง นี่เด้ เป็นตาสะออนนำข่อยบ่ซุมเจ้า มาเอาซอยกันไปแกงเด้อ พวกเจ้าเอ้ย สะออนนำข่อยเด้อบ่ นี่ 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 เห็นบ่ ข่อยเปิดหญ้าออกนี่ เห็นบ่ นี่ ข่อยเปิดหญ้าให้พวกเจ้าเบิ่งนี่ นี่ มักอยู่นำหญ้านี่ เห็นบ่ มาเก็บซอยกันเลย มา เก็บซอยกันไปแกงนำกัน มา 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 พี่น้อง อยู่ใกล้ก็ได้เนาะ ก็ไปปั่นพวกเจ้าแกงเนาะ เลือก เฮาก็เลือกเอาแต่หน่วยมันใหญ่แด่แล้วก็งามแด่เนาะ เบิ่งเด้อ นี่เด้ ตาม นี่เด้ บางบ่อนก็สิเป็นพุ่มกันอยู่เด้อพี่น้อง ไง่ขึ้นก็ บางบ่อนเฮาก็สิเห็นแบบ นี่เด้ ว่าแต่ไง่ขึ้นนี่เด้ เห็นบ่ สับลาดอยู่โลดนี่เด้ นี่ แต่เฮาก็สิเลือกเอาแต่หน่วยมันสีอ่าวใหญ่เด้เนาะ บ่ทันได้ใหญ่เฮาก็ปะมันไว้เนาะ นี่พี่น้อง ว่าจังได๋นี่เด้ หอยจูบน้องเอ้ย สุดแต่สิกิน เหลือเฟือกิน ไง่ขึ้นนี่ได้เป็นเท่าใด นั่งเก็บอยู่นี่ก็บ่ว่าแล้วเนาะ เพิ่นเบิดมื้อพี่น้อง บ่หวาดบ่ไหว เก็บอยู่นี่นะ ไง่ไปตามหญ้า หญ้าน้อยก็น้อยนะ หญ้าพุ่มใหญ่ก็มีใหญ่เต็มอยู่นี่ นี่ แม่นบ่เด้อพี่น้อง โอ้ย ข้อยอยากให้พวกเจ้ามาเก็บนำเด้ มา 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 พี่เห็นบ่พี่น้อง ข้อยไง่ปึ๊บนี่เห็นบ่ <laughs> ข้อยไง่ปึ๊บ ข้อยบ่อยากสปีกให้พวกเจ้านี่นะ เห็นบ่ บ่ได้แม่นขี้โม้ เห็นบ่ ไง่ปึ๊บก็เป็นหมู่กันโลดพวกเจ้า แล้วแต่สิเอา ตะหวาดตะไหวบ่นี่ละ หลายโพดนี่นะ ก็บ่เอาน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิเน้นแต่หน่วยใหญ่ๆเด้นี่ นางเน้นแต่หน่วยใหญ่ๆ เพราะว่านางสิเอาไปแกงเนาะ ในน้ำก็ได้ ขัวข้ามน้ำ น้ำทะเลใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ พุ้น มาฮอดพุ้น ทะเลใหญ่ หอยมันก็สิอยู่ตามป่าหญ้าขี้หินจังซี่แหละเนาะ ถ้ามันน้ำลงฮอดพุ้นก็หลายนี่นะ แฮ่งหลายว่าซี่ซะ หน่วยใหญ่ก่อนกัน ถ้าน้ำลงไปก็นะ มาเด้อ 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 มาเก็บใส่กันเด้อ เบิ่งสิหาไง่บ่อนใดมันสิอ่าวใหญ่ให้เบิ่งเนาะ เอาตามมาเบิ่งก่อน ตามมาเบิ่งก่อนเด้อ เพิ่นไง่ตัวนี้ให้เบิ่งเด้อนี่ นี่ เอามาเอาโง่นหินนี่เนาะ เฮาบ่ทันไง่ก็เห็นแล้วนี่เด้อค่ะนี่ เฮาตีใบอันนี้ออกแป๊บพี่น้อง แป๊บ เบิ่ง เพิ่นสิตีออกให้เบิ่งอีก แป๊บ พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ สุดแต่สิกินพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ บ่ได้แม่นว่าเอามาเสื่องไว้เด้อพี่น้องเอ้ย มันต้องอยู่จังซี่นี่เด้ แป๊บ เห็นบ่นี่ นี่ หอยน่ะ หอยทั้งนั้นเลยนี่น่ะ หอยนะจ๊ะ ไม่ได้โกหกนะคะ หอยจริงๆค่ะ นี่ หอยหมดเลยนี่ นี่ เทิบมานี่อีก ตามนี่ก็แม่นอีก เด้อ เพิ่นสิไง่ให้เบิ่งเนาะ สิตามล่าไง่ให้เบิ่ง นี่ แป๊บนี่ หันได้ดีเก็บแน่หัน มากับพ่อใหญ่บ้านพี่น้อง หัน พ่อใหญ่บ้านก้มหน้าอยู่ พ่อใหญ่บ้านพามา เบิ่ง ไง่ลงอีก อยู่ตรงนี้บ่ ทะแวบ นี่เด้ มีอยู่นี่กะบางหนึ่งก็มีตั้ง 10 หน่วย แต่บางบ่อนก็มีหลาย นี่ นี่ก็มีไปจังซี่แหละ แต่ว่าบางบ่อนหั่น นี่เห็นบ่ ตัวนี้ไขเถิบมาก็เต็มอยู่นี่ เห็นบ่ ไง่ก้อนหินขึ้นนี่นะ เด้อ Pheng สิไปเก็บเอาตัวอันที่เฮาอันไขแล้วเนาะ จักหน่อยก็ลืมบ่อนอีก คนเฮ็ดคนขี้ลืม เฒ่าแก่แล้ว เอาเด้อ อันนี้พี่น้อง เก็บซอยข่อยแด่พี่น้อง ข่อยสิเก็บตัวข่อยเห็นนี่ก่อนเด้อ ข่อยได้มาผูกข่อยนี่ ข่อยสิเก็บตัวนี้ก่อน เบิ่งนี่พี่น้อง สะออนนำข่อยบ่นี่พวกเจ้าอ่ะ พิลึกพิโลหอยตัวนี้นะ หอยตัวนี้พี่น้องเอ้ย หอยตัว เด้อพี่น้องเด้อ น้อยเฮาสิบ่เอาเนาะ เฮาเน้นเอาแต่หน่วยสีใหญ่ๆเด้ น้อยเฮาก็ปล่อยไว้ให้มันใหญ่ก่อน จะมาเก็บมัน สิเอาไปแกงจุบๆๆให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ติดตามชม Pheng ตอนคลิปแกงเด้อพี่น้องเด้อ แกงให้เบิ่ง กินแกงหอยจูบจุบๆนำกัน กินจุบจิบ กินจุบกินจิบ มีหลายอยู่พี่น้อง แต่ Pheng สิเลือกเอา เห็นบ่นี่ สิปล่อยเบิดนี่นะ ซุมนี้เฮาปล่อยไว้เบิดเนาะ ปล่อยไว้มันใหญ่เนาะ ก็เน้นเอาแต่หน่วยใหญ่ๆ ข่อยเอาโคนอัดเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยลืมเอากล้องมานำ ถ่ายไปไกลบ่ได้ มานี่พี่น้อง หลายๆ เป็นยังไงหน้าตาพวกเจ้าอะ บ่ทันได้ทำความสะอาดออกพี่น้อง ทำความสะอาดออก ทำความสะอาดออกก็เกลี้ยงงามเนาะ นี่เฮาหาก็เก็บได้ เฮาบ่ทันได้ทำความสะอาด พ่อใหญ่บ้านนั่งลงก็เมื่อย มันหลายโพดแล้วว่ารู้จะสิเอาตัวใด หลายแฮงว่าซั่น ไง่ตัวใดก็เต็มอยู่ หลายแฮง พ่อใหญ่บ้านเมื่อยพุ้นน่ะนี่ ไง่มันอีก นี่ น้ำทะเลพี่น้องเอ้ย หอยทะเล โอ้ หน่วยใหญ่เว้ยตัวนี้ ใช่ละ โอ้ ข้อยอยากได้จังซี่ละ ข้อยอยากได้หน่วยใหญ่ๆ จังซี่ละพี่น้อง มันติดเคิบหิน เคิบหินมันก็เลยอันขี้หินพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ได้หมู่เด้อ ให้พวกเจ้ามาหาของข่อยเด้อเนาะ มายามข่อยได้เด้อพี่น้องเด้อ มายามข่อยอเมริกาเด้อ พวกเจ้า ข่อยสิพามาหาหอย แฟนคลับเอ้ย มายามกันนะเด้อ ที่รัฐโรดไอแลนด์เด้อ สิพามาหาหอยเด้อ เด้อ สิง่ายตัวนี้อีกพี่น้อง ถือมา ได้หน่วยหนึ่งอยู่นี่ ง่ายคุบมาก่อน โอ้ย เด้อพี่น้องเด้อ สิง่ายไปตามพวกเจ้าเบิ่ง สองหน่วย สามหน่วย ง่ายตัวนี้ โอ้ย เอาอีกแล้ว บ่ได้ไปนะพี่น้องเอ้ย บ่ได้คุยเจออีกแล้ว พุ่นนี่ห่าน เป็นหมู่กันอยู่ ข้อยง่ายอันนี้ขึ้นนี่ นี่เห็นบ่ มันอยู่สะอาดอยู่พี่น้อง มันอยู่ตามอันนี้นะ ใบหญ้าอันนี้นะ เขาก็บ่เอิ้นว่า เขาเอิ้นหญ้าหยัง เถาบ่ได้ดี บ่แม่นเถาติ นี่ ให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ จะแม่นโพดเอาเหลือเนาะ เนาะ แต่หน่วยใหญ่ๆ มันหน่วยใหญ่หลาย มันเป็นอันเถาติดอยู่ ข้อยก็เอา เพราะข้อยสิไปทำความสะอาดเอาเนาะ ข้อยมักหน่วยใหญ่ นี่ ยังอยู่นี่นะคะ สับลาบอยู่ เก็บใส่ข่อยเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็เพ็งก็ขอขอบใจเนาะ ทุกเม้นทุกกำลังใจที่พี่น้องส่งมาให้สม่ำเสมอบ่ได้ขาดเนาะ ที่พี่น้องยังฮักยังแพงยังคิดฮอดคิดหากันอยู่ ขอบใจหลายๆ เด้อ ที่บ่ถิ่มบ่ปะกัน เพ็งเอาคลิปใดลงพี่น้องก็ยังติดตามอยู่สม่ำเสมอบ่ได้เปลี่ยนแปลง นี่ก็ดีใจเนาะ ที่พี่น้องยังบ่เบื่อเนาะ เพ็งก็สิพยายามหาคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งอยู่เรื่อยๆ หั้นแหละ เฮาก็อยู่อเมริกา มันก็ช่วงนี้ก็โควิดแด่ มันก็ไปไสก็ยาก มาไสก็ยากพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็สิพยายามหาสิ่งใหม่ๆ ให้พี่น้อง อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งประจำหั้นแหละเนาะ ก็สิมีการกินข้าวกินน้ำหยังให้เบิ่งแหน่ สลับกันไปหั้นแหละพี่น้องเอ้ย กินแต่ข้าวหลายก็ย้านพี่น้องเบื่อเนาะ สิว่า โอ้ อยู่อเมริกาก็บ่มีแนวหาให้เบิ่งได้บ่ กินแต่ข้าวบ่ เพิ่นสิว่าหั้นน่ะ เนาะ เพ็งสิพยายามไปไง่อีก อีกตัวใด พี่น้องเบิ่งก่อนนะ อันสิว่ามันสิเป็นพุ่มกัน ก่อน สิไปไง่อีกก่อน หญ้าตัวใดสิเป็นหมู่เบิ่ง ลองไง่เบิ่งกันเด้อ นี่เด้พี่น้อง เอาอีกแล้ว ไง่อีกก็เจอเพียบ ว่าแต่ไง่พี่น้องเอ้ย นี่ ไง่ปุ๊บเจอเพียบ นี่ สิมีอยู่ลูกประมาณนี้ โอน พ่อใหญ่บ้านจ่มเจ็บแอวแล้วพี่น้อง <laughs> ใหญ่บ้านวะ เจ็บแอวแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าซั่นนี่ มันซัดอยู่บ่พี่น้อง ข่อยอันมือถือถ่ายเอาซ้ำนี่นะ ว่าสิบ่ได้ถ่ายมื้อนี้มาพี่น้องเอ้ย อันนี้มันสะออนหลายก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เฮาลงคลิปไปเทื่อแล้วนะเนาะ หอยหั้นเฮาก็ไปเก็บอันคนละบ่อนกันเนาะพี่น้อง เทื่อแล้วหั้น คลิปเทื่อแล้วหั้น เพ็งไปเก็บบ่อนอันพู้น ตัวนั้นไกลเติบจากบ้านเฮาเนาะ ประมาณอัน 40 กว่านาที อันนี้ก็จากบ้านมาก็หว่าง 25 นาทีแหละพี่น้อง ประมาณนั้นแหละ 25 นาที ให้มันก่อน บางคุ้มเพิ่นก็อันสิมีหั้นเด้ บางคุ้มก็สิมีจังซี่นี่ ห้าหน่วย หกหน่วย เจ็ดหน่วยไปซั่น คันเอาหน่วยน้อยก็บ่ว่าละ หลายอยู่ แต่เพ็งเน้นเอาแต่หน่วยใหญ่นี่ นี่เด้ พุ่ม โอ้ย พุ่มนี้พี่น้อง นี่เด้ นี่เด้ เห็นบ่พี่น้อง พุ่มนี้ดี พุ่มนี้งาม งามเด้อพี่น้อง นี่เด้ โตซ้ำนี่ก็บ่อึดเลยนะ นี่เฮาสิบ่ได้เน้นเอาตัวน้อยหลายพี่น้อง หน่วยน้อยหลายบ่เอา อันหน่วยใหญ่ได้หน่อยนึง สิเอาไปแกงจุบจุบจุบ พี่น้อง นี่เด้ พุ่มที่ว่าเพ็งไง่ขึ้นมาหนึ่งนี่ อยู่ตามโง่นหินนี่ เห็นบ่พี่น้อง จับนำโง่นหินไปจังซี่เลยนี่ หอยจูบ หาง่าย หอยจูบก็ กับกะปูที่เฮาคลิปลงกะปูไปหั่นพี่น้อง ก็หาง่ายเด้อกะปูก็ได้ หากินง่ายอยู่ บ่ได้ยากปานใดนี่เด้ ที่ในวิดโควิดนี่เขาจะปล่อยให้คนไปหั้นไปนี่ แฮงสิมีหลายอย่างให้เบิ่งพี่น้อง ติดตามชมเด้อ เห็นบ่ ในบ้านเพ็งก็ กะว่าสิได้ให้มันได้คุนี่ เฮาจั่งสิเมือพี่น้อง นี่ข้อยต้องการหน่วยส่ำนี้พี่น้อง อันนี้บ่แม่นเลือดเด้อพี่น้องเด้อ ใบอันนี้แหละ ใบหญ้านี่แหละ เข้าใจว่าเห็นมือเพ็ง ว่าพี่น้องก็สิเป็นห่วงเป็นใยเนาะ ว่าเลือดออกบ่ ก็สิว่า บ่อนหา หาง่ายง่ายพี่น้องเอ้ย หอยนี่ เมื่อยแต่ว่าเก็บนี่ล่ะ เก็บก็เมื่อยหลายนี่ บ่แม่นบ่เมื่อยเด้อพี่น้อง มันหลายหลายก็เมื่อยเก็บ เฮามาทันน้ำลง เฮาก็เอาง่ายแบบซี้แหละ อยู่จั่งซี้ คันน้ำมันขึ้น พวกเขาเจ้ามา บางคนเขาเจ้าก็ให้มางมเอา แต่บ่อีหลีเขาเจ้าก็บ่มางมกันดอก มีแต่เขาเจ้าถ่าน้ำ เจ้าฮู้ยามน้ำมันลง แล้วมาเก็บเอาโลดนะ โอ้ย ข้อยก็ได้เนาะ ข้อยเอานี่ถ่าย ข้อยก็แล้วไปตอนข้อยเก็บ พี่น้องก็บ่เห็น ตอนเก็บว่าซั่น อันก็ไปอยู่บ่อนอื่น ของกล้องข้อยก็ได้ จะเป็นซาดบัดนี้ โฟกัสสายตาก็สิบ่ดีละบัดนี้ เอ้า ตอนเก็บมันก็ไปอยู่บ่อนใหม่พุ้นได๋ มือนี่ก็ได้ ได้เก็บให้พี่น้องเบิ่งว่าซั่น บ่แนมเบิ่งโฟนแล้วไปอยู่บ่อนใหม่พุ้น นี่เด้ นี่เด้พี่น้อง ก็อยากหัวตัวเองซ้ำเนาะ ว่าสิเก็บให้พี่น้องเบิ่งว่าซ้ำ ว่าตอนเก็บแล้วว่ามืออยู่บ่อนหนึ่ง อันนั่นก็อยู่บ่อนหนึ่ง เข้าท่าดีซะละบ่ ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ยังสิเก็บต่ออยู่เด้อ อันนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบใจเด้อพี่น้องเด้อ ทุกๆ คนแหละที่มาฮับชมเนาะ ขอบใจทุกๆ คนที่เป็นกำลังใจให้ ที่ว่าบ่ถิ่มบ่ปา Pheng เนาะ บ่ว่าสิเอาคลิปใดลงไปก็เห็นพี่น้องกิ้งกิ้งกิ้งเข้ามาโลดแบบบ่หยุดบ่หย่อนหั้นนะ บ่ว่าสิเป็นคลิปกิน คลิปไป คลิปเที่ยว คลิปหยังก็ตาม ต่างๆ พี่น้องก็เป็นกำลังใจให้ตลอด บ่ลืมบ่ปะ ขอบใจหลายๆ เด้อ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง ปลอดภัยจากโรคทุกๆ โรค ร่ำรวยเงินทองเนาะพี่น้องเนาะ เท่านั้นแหละ Pheng สิได้ลาลงเด้อ ขอบใจหลายๆ แล้วสิเข้าไปตอบคอมเมนต์พี่น้องดอก ที่ว่า Pheng ตอบเฮือนใดช้าก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เนาะ บ๊ายบาย